ผู้ที่เข้ารอบนะครับคนแรกคุณพีพีครับยินดีด้วย
พี่เชิญด้านบนเลยครับ
คนที่สองครับ ได้คะแนนเท่ากัน4คะแนน2คนก็คือคุณเตและคุณออฟครับผม
คะแนนเท่ากันครับแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วย
4คะแนนเท่ากัน
ฉุดไม่อยู่จริงๆครับคุณออฟครับแหม่
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับดีโอ
ครับ
ทำไมฮะคุณชัยยุทธฮะ
มีคนคะแนนเท่ากัน3คนครับ
ที่ 4คะแนนเท่ากัน3คน
เพราะ ใช่ครับเราต้องมาวัดกันที่คะแนนดิบครับ
เอาละสิ
ซึ่งคู่ที่ได้คะแนน3คะแนนนะครับมีคุณปอนคุณเบิร์ตคุณปลื้มซึ่งคะแนนดิบออกมาแล้ว
ผมบอกเลยนะว่า
ยังไงสิ
เฉือนกันแค่1คะแนน
โอ้โห
นั้นผมบอกคนที่ตกรอบก่อนแล้วกันคนตกรอบนะครับได้คะแนนดิบ71คะแนนก็คือ
คือ
คุณเบิร์ตครับ
คุณเบิร์ต
จานเบิร์ดสเกิร์ตหลุดครับ
เสียงปรบมือให้พี่เบิร์ตครับ
โอ้
คราวนี้ผู้ที่เข้ารอบด้วยคะแนนดิบที่ชนะเนี่ย80-79 ครับ
1คะแนนจริงๆครับโอ้โห1คะแนนก็มีผลครับ
และโควต้าสุดท้ายก็คือ คุณปลื้มครับผมคุณ
โอ้โห
ยินดีด้วยครับ
จากสำนักบอร์ดเกมอะคาเดมี่ครับเชิญครับ
โอ้โห
และขอแสดงความเสียใจของน้องปอนด้วยนะครับสูสีมาก
น้องปอนโอ้โหคะแนนเดียวจริงๆครับ
สรุปผู้เข้ารอบทั้ง4คนนะครับมีคุณปลื้มนะครับคุณออฟคุณเตและคุณพีพีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้เป็นยังไงครับคุณดีโอ
เกมนี้นะครับเราจะแข่งแค่เกมเดียวเท่านั้น3รอบจบเลยไม่มีสะสมแต้ม 3 2 1 0เอาที่1
เอาที่ 1
นั่นหมายความว่า
คนเดียวอื่นใดครับ4ท่านหาคนแรกที่ได้เป็นนักสู้หัวแถวก่อนครับ
โอเคครับ
โอน้อยออกครับ
ชุบหน่อยออกครับหน่อยออก
เป็นคุณออฟนะฮะพี่ออฟ
คุณออฟจะเป็นนักสู้หัวแถวนะครับ
และแต้มที่มีก็คือ2ครับ5ครับ2ครับ และ1ครับคุณปื้มบอกเฮ้ยหนูลง3จริงๆเขายังคงมาพร้อมเทคนิคเดิมพร้อมนะครับ เปิดครับ ออกมาเปิดเลยครับ
ออกมาเป็น
3 1 6 8ไม่ซ้ำครับ
โอ้ไม่ซ้ำกันและ3ได้ด้วยนะฮะคุณปลื้มมาปุ๊บได้5แต้มก่อน
เอาละฮะ
เลข1 พี่ออฟครับตอนนี้หน้าตักไม่มีเพราะนั้นบังคับหยิบจากตรงนี้ไปแรกนะฮะ1ไปปุ๊บ6
เลย
6แซงเพราะนั้น8ถอยมา6หยิบก่อนครับ
เอาละครับกลายว่าคุณเตหยิบก่อนนะฮะแต่ประเด็นคือมันมี1อยู่ไง่
ใช
2 5 2 1
คือ
หยิบ
หยิบ
โอ้โห
2 ครับ
2
ฮะนี่ฮะ
เอาละ พีพีครับ
เพราะเขากลัวคอมโบ1ครับ
ครับผม 2
2ครับ แล้วก็เบอร์ 5ครับคุณปลื้มก่อนครับ
กลยุทธ์พลิกแพลงโอ้โหสุดยอดครับ นี่ฮะ
เอาไงหยิบไปแล้วนะ พี่ออฟต้องแลก
เอาละครับ
โอ้โห
ครับ
คราวนี้ครับต้องยก 5ให้กับใคร
ต้องแลก 5ครับ
และตัวเอง โอ้โหยอมได้ 2นะ
เอาละ
โอ้โห
เรียบร้อยนะ
แม่กลายว่าคุณเตนี่คือคุณผู้โชคดีไป
ครับ
มี -2 มี
แพรว
5 มี -2 และ
4
โอ้โห
4 น่าสนใจคือ
ยังไงสิ
5 4 -2 นี่สีเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ใครเล่นสีเหลืองไว้ในมือนี่อาจจะต้องเปลี่ยนแผน
พร้อมนะครับ เปิดครับ
เปิดออกมาเป็น
เรามี 8 6 8 3ครับ
8ชนครับ
8 ชนกันหายครับเลื่อนไปเลยครับ
โอ้โห
6กับ3 3ก็ได้แต้มสิครับอย่างนี้
3 ได้
สบายใจเลยครับ
6 ได้เหมือนกันหยิบไป3ครับ
โอ้โห
ไปคุณปื้มได้ก่อน คุณเตตามไป
โอ้โห
ที่เหลือเคลียร์ หัวแถวไปที่ PP ครับเปิดมาเรามี4
4ครับ
0ครับ
0
5ครับ
โอ้โห
แล้วก็4ครับโอ้โห
โอ้โห
โหคะแนนนี้โหดจัดเลยฮะ
ครับผม
เปิดเลยครับ
ออกไม่เลยวะล่ะ
6 3 7 1ไม่ซ้ำเลย1ครับใช้ความสามารถเลยไหมถ้าใช้หยิบตรงนี้แรก ยังนะครับเพราะฉะนั้นรอแรกจากตรงนี้นะฮะ1เสร็จ3ได้5แต้มครับเบอร์6ดึง7ลงมา6หยิบก่อนครับ หนูเอา5แต่จะโดนแรกหรือเปล่าไม่รู้ พี่เตครับ พี่เตเสร็จพี่ออฟครับ พีพีครับยัดใครครับ ยัดพี่เตนะฮะ
โอ้โหไปยัดให้คุณเตนะฮะ
0ไปยัด กลับมาหัวแถวเป็นคุณเตนะฮะ มี2ครับ0ครับ5ครับและ-1ครับคุณปื้มถามมีพี่7หรือเปล่า
หิวมาก <laughs>
ลงกันหมดแล้วพีพีครบนะพร้อมเปิดครับ
ออกมาเป็น
7 8 3และ6ครับ
โอ้โ
โอ้โ
ไม่ซ้ำ
ห
ห
เลย
3ได้อีกแล้วอ่ะ
3 ได้ครับ
สามได้แล้วคุณเตครับ
6ครับดึง1คนมาหลังฮะดึง7หรือ8ลงมา เริ่มขายกันแล้วนะครับคนนึงบอกว่าเลือกเลยเขาแต้มสูงกว่าผมอีกคนบอกเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ พีพีต้องเลือกแล้วครับดึงใคร
8ครับ
ดึง8ลงนะฮะเพราะฉะนั้นจะเป็น7 6 8นะครับเบอร์7คุณปื้มหยิบก่อนเอา5ไปเบอร์6พีพี หยิบ2มาพี่ออฟครับ0พี่เตได้-1นะครับแต่ได้5ไปก็โอเคอยู่นี่คือยกสุดท้ายของรอบแรกครับและเรามี5คะแนนอยู่กับเรา
โอ้โห
มาแล้ว
-1 0 3ครับ
คือผมสังเกตนะครับสีหน้านักกีฬาในการเล่นช่วงชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
ครับผม
แจ่มใสกันทุกคน
ครับผมแต่มาตอนนี้
ครับผม
โอ้โหหน้าดำคล้ำเครียด
พร้อมครับเปิดครับ
ออกมาเป็น
กดดันครับกดดัน
2 7 1 2ครับ2 ชนกัน
โอ้โหสองชนครับ
โอ้โห
1 แลกเลยไหมครับ
หนึ่งจะใช้เลยไหม
ยังไงสิแลกเลยนะแลกใครครับ พี่เตฮะยังไงดี ออฟชี้มาเขาได้คะแนนเยอะสุด2คนนี้เป็นปี่เป็นขลุ่ยแลกพีพีไป หยิบ1ใบมา พร้อมกับไม่มีอาการนะฮะ พี่ออฟหยิบก่อนแล้วก็พี่เตครับ ได้ด้วยฮะ โอเค พร้อมแล้วจากนั้นชนกันปุ๊บกลายเป็นคุณปลื้มก่อน 1 ใบครับ PP 1 ใบและทุกท่านเปิดคะแนน
แย
เริ่มจาก PP นะครับ
่
2 คู่นะ ได้ 4 2 คู่
ครับ
3 คะแนน 3 ลบ 3 เหลือ 0 PP 14 คะแนนครับ ไปต่อนะครับ คุณเตนะฮะ 4 กับ 4 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 10 18 คะแนนสำหรับคุณเตครับ พี่ออฟนะฮะ3นั้นไม่มีโบนัสนะครับ 5 35 นะครับ 15 บวก 6 ครับ 21 คะแน
โอ้โห
น
พี่ออฟครับ
เอาละมาที่คุณปลื้มไม่ได้โบนัสนะฮะ ไม่เอาเลยนะครับผมลบ2กับ1กับ1ชนหายไป5บวก5เป็น 10 10บวก5 15 คะแนน
โอ้โห
โอ้
เรียงมาให้อย่างดีเลยฮะ
มี0นะ มี1ครับ
โอ้โหนี่ครับระบบแรนดอม
5 ครับ และ2ครับ โอ้โห
จากมือของคุณดีโอ
หัวแถวเป็นคุณปลื้มนะฮะ และตอนนี้ข้างล่างไม่คุยอะไรกันเลยนะครับ
เกมนี่กำลังจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วคุณอิตาลาตง
เลือกเงียบๆแล้วก็ไป เลือกมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ พร้อมเปิดครับ
ถือว่าตานี้ยังโชคดีนะครับเพราะว่าไม่มีแต้มติดลบอยู่บนกอง
ใช่ใช่ครับ
เอาแล้ว
โอ้โห3ครับ
คุณผู้ชมภาพนี้มันเกิดอีกแล้ว3
สามมาฮะ
3 4และ 3ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะฮะพี่เตคนเดียวเลยหยิบเลยครับ1ใบ
โอ้โห
มีการบ้งใช่ไหมครับบ้ง
บงฮะ
มีการชน
ที่เหลือครับ
สบายแล้วครับคุณเตบอกเลยสบายแล้วครับถ้าชน3ก็โอ้โห
เปิม พีพี คุณออฟ ที่เหลือเคลียร์
แต่ว่านะครับเตรียมตัวได้เลยครับเราจะเห็น4ออกมาโลดแล่นทุกตาแน่นอน
เอาล่ะ
แต่ออกมาลดแรงทุกตาก็อาจจะมีการชนกันเกิดขึ้นอยู่ดี
ผมเชื่ออย่างนั้น ใช่ครับ1 1 5 2 โอ้โห
2โอ้ไม่ 1150นะฮะพี่คัง
1 1ผมรออยู่ครับ
คุณปื้มบอกไว้ก่อนว่าเลข1นะ
ออกตัวไว้เลยนะฮะเตรียมตัวเลยครับผม
ออกตัวล้อฟรีเลย แล้วก็บอกว่าอาจจะลงหนึ่งจริงเหรอหนูอาจจะบัฟก็ได้
คุณเตกดดันนะครับ ไม่รู้จะไปลง3ไว้ตรงไหนอ่ะ
ใช่ครับ
จะไปลงรอบไหนอ่ะ
เพราะว่ามีคนจ้องบล็อก
มันจ้องมีคนจ้องทุกรอบอยู่แล้วครับ
พี่เตถึงกับคำนวณแล้วว่ามันต้องมี1แน่ๆนะครับพร้อมนะฮะ เปิดครับ
ไปครับ
มา มี
วัดใจลง3ไปเลยครับ
1 6 3 6 6 ชน
โอ้โห้
โอ ย
6ชนกัน1ครับแลกเลยไหม
โอ้โห
ถ้าแลกเอาใบนี้สลับเลยถ้ายังหยิบ1ใบตรงนี้ไปแลกครับแลกเลยครับ
แรกเลยนะครับ
แลกพี่เตรู้ตัวเลยนะฮะ6 6ชนกันนะครับ
คุณเตได้หยิบก่อนครับ
3เลขสูงหยิบก่อน
โอ้โห ซื้อเลยครับการ์ดไม่ดีครับ
เลขสูงหยิบก่อน
คุณดีโอถึงกับขอดูครับ
คุณปื้มฮะ1ใบ คุณปื้มซึ่งยังไม่ได้คอมโบไม่ได้โบนัสอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียวในการเล่นวันนี้นะฮะ
โอ้โห
เลือกที่จะหยิบหนึ่งแทนสองเลยนะครับ
อันนี้ครับ
2 คนปุ๊บเพราะฉะนั้นไปที่หัวแถวต้องเป็นพีพีป่ะใช่ไหม
แม่คนนี้เขาสายเก็บคอมโบครับ
พีพีครับปั๊บและคุณออฟครับ ไปต่อหัวแถวจะต้องเป็นพี่เตครับเริ่มต้นที่-1ครับ0นะฮะ5ครับและ0ครับ
โอ้โห
ต้องเลือกครับต้องเลือกไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ใส่หน้าครับพี่ออฟ
พร้อม เปิดครับ มา เปิดเลย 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 4 1 7 1 ครับ 1 ชนกันหายครับ 4 7 ไม่มีผลอะไร 7เลือกก่อนครับ
สี่ไม่มีผลครับ เบอร์ 5 อยู่แล้วครับ
1 ชนกันดันเลย เบอร์ 5 อยู่แล้ว
แม่
เบอร์ 4 ครับ
คุณเตโหดจริงครับตานี้ครับ
ใช่ครับ
ตานี้มาโหดฮะ
0 นะครับ 2 คนชนกันพี่ออฟได้ก่อน พีพีตามไป หัวแถวเลื่อนมากลายเป็นพี่ออฟครับ และนี่คือยกที่ 4 3 ครับ 2 ครับ 0 ครับ
โอ้โห
4 ครับ
โอ้โหน่าเล่นฮะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ 3 ใบสีแดงนะ งั้นเก็บสีอาจจะยากนิดนึง เริ่มหาพวกอีกแล้วนะฮะคุณปลื้ม
ตอนนี้ใกล้จะจบเกมแล้วคุณคังก็ต้องขุดทุกอย่าง
ใช่ครับ ใกล้เต็มตอนนี้เรียกว่ามะม่วงนี่งอมแล้วฮะ
ใช่
พร้อมครับ
สุกจนจะหลุดจากกิ่งอยู่แล้วฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิด มา 8 8 ครับ 7 6 ครับ
โอ้โหชน
โอ
โอ้โหค้รับ
ย 8 8 ชนหายเลยครับ
6ใช้ความสามารถครับ
6 ดึงครับ 6 เลือกก่อนฮะ คุณปลื้มถึงกับอุทานว่า โอ้ตายแล้วไม่ได้คอมโบเลย หัวแถวเป็นคุณออฟถูกไหม คุณออฟได้ก่อนครับ และคุณเตครับ 2 ใบเคลียร์ทิ้งครับ หัวแถวกลับมาเป็นคุณปลื้ม และยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายของรอบที่2ครับ
1 ครับ -1 ครับ -2 ครับและ
โอ้โห
0 ครับ
กลับบ้านนอนครับรอบนี้ไม่ต้องเล่นครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเล่
สบายตัวครับ
ใช่ครับ
นอยู่ดีครับ
เป็นผมนี่อาจจะยอมชนแล้วหยิบ
ต้องเล่นอยู่นะฮะ ผมยอมชนและหยิบ
1 ใบ
เออหยิบวัดดีกว่าเผื่อแบบ
กองเปล่าดีกว่าแรนดอมดีกว่า
ได้สี่ได้ห้าอย่างเงี้ยครับคุณคัง
วัดดวงวัดดวง
คุณปื้มเริ่มร้องหาอยากชนครับ
นี่นัดกันชนแล้วนะฮะ
อืม
ปกตินัดกันไม่ชนนะฮะนี่นัดกันชนเลยฮะ
นัดกันชนเลย
แต่จะมีเขาจะทำกันจริงหรือเปล่า
เอา ผมว่าเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่าย
พร้อม
ผมว่ามีการชน
เปิด 5 กับ 5 ชนครับ เหลือ 7 กับ 8 ครับ
นี่ฮะนี่ฮะดีลกันไว้แล้ว
จับมือจวบ
จับมือเลยฮะแหมสายชนสายชน
โอ้โห 8 หยิบก่อนครับ 8 คุณหยิบก่อน
โอ้แต้มไม่ดีนี่นา
7 คุณตามฮะหยิบ 0เหรอ
แต่ไม่ดีฮะ
โอเค หยิบไปแล้วนะ ไม่ให้แล้วนะ โอเค คุณปลื้มได้ก่อนนะครับ และคุณเตครับ ครบ 5 ใบครับ มาเริ่มต้นที่ PP ก่อน นี่เขาสายเก็บโบนัสนะเนี่ย ดูดี สิ่งที่ PP มีตอนนี้คือ 2 คู่นะครับ 2 คู่บวก 3 แต้ม 4บวก4 8บวก2เป็น 10 13บวก3 16 คะแนนครับ อันนี้ไม่ได้อะไรนะครับผม คอมโบโบนัสไม่มีนะครับ
ตามนี้เลยนะฮะ
5 4 20 20 3ลบ2เหลือ 1 21 คะแนน
โอ้โห
คุณออฟ 2 คู่นะ 10บวก4 14ลบ2 12 ครับ
ครับผม
แล้วบวกอีก 2 คู่บวกอีก 3 ครับ 15 ครับ คุณปลื้มยังคงไม่ได้โบนัสนะฮะ ไม่เอาเลยนะครับผม 5 1 4 เป็น 10 0 กับ 0 10 คะแนน
โอเค
นี่คือรอบสุดท้ายฮะ โอเค พร้อมนะครับ มาเปิดกันดีกว่า เรามี 0 ครับ
ครับผม
เรามี 4 ฮะ เรามี 1 ด้วย แล้วเราก็มี 5 ครับ
โอ้โห
น่ารักน่าลุ้น
เรียกว่าช่วงห่างก็พอสมควรนะครับ 5410 และนักสู้หัวแถวในรอบนี้เป็น
คุณพีพีครับ
พีพีนะครับ
ตัวแทนจากสำนัก The Stronghold สยาม
โอ้โห
พร้อม เปิด
เอามาเป็น
มา 3 8 6 6 ครับ 6 ชนกันหาย
6ชนครับ
3 ได้ 5 แต้ม 8 หยิบก่อนครับ
3ได้ 5 แต้ม
หยิบ 5 หยิบ
โอ้โห โอ้โห
4 ที่เหลือเคลียร์
ครับ
หัวแถวเอาไป ลองลงมา เลื่อนหัวแถวมาครับ 3 คะแนน ลบ 2 ครับ 2 คะแนนและ 4 ครับ
โอเค
หนูถามพี่เขาว่าพี่จะไม่ลง6ใช่ไหมหนูจะได้ลง6
พี่ออฟบอกไม่ลงนะฮะ
ฮะ
แต่ทุกท่านรู้ดีว่าไม่มีใครพูดจริงหรอกครับ ลงแล้วครับ คุณปื้มต้องลงแล้วครับ ลงแล้วพร้อมเปิดครับ
ออกมาเป็น
เรามี 6 3 1 3 ครับ 3 ชนกันหาย
3 ชนนะครับผม
1 แลกเลยไหมครับแลกเลยแลกใคร แลกพี่ออฟครับไป
โอ้โห
เบอร์ 6 ครับ หยิบก่อนครับ หยิบ 4 พี่เตครับ หยิบ 1 ใบหยิบ 3 ไป พี่ออฟจะได้ก่อนนะฮะเพราะหัวแถวอยู่ใกล้กว่า และน้องพีพีครับ 3 เหลือง
มี 3
ออกมาลบ 1 1 และ 4 ครับ
ตอนนี้นะครับ4คนสุดท้ายนะครับผม กำลังแข่งขันกันอยู่ในยกที่3รอบที่3นะครับ
พร้อม เปิดครับ
เป็น
1 3 8 4 ครับไม่ซ้ำเลย 4 ยกเลิกก่อนใครดี
ให้พี่เขาได้ที่หนึ่งและหนูจะลากพี่อะลงมาอันดับต่ำกว่าหนูเอง เพราะหนูหวังไว้แค่ที่สองหนูปิดพี่แล้วกันค่ะ
อดใช้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ออฟไม่ได้แลกนะเบอร์ 8 สูงกว่าหยิบก่อน 8 แล้ว 4 ครับ 4 แล้ว 3 ครับ 3 แล้ว 1 ครับ ไปครับผม
โอ้โห โหดมากครับ
หยิบแต้มเสร็จคุณเปิ้มบอกพี่เตอย่าลืมบุญคุณหนูในครั้งนี้เอาละสิ
โอ
2 2 3 5 ครั้บ
เป็นแต้มบวกหมดเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา
ต้องมาดูกันว่าจะสามัคคีกันหยิบหมดหรือจะสามัคคีกันอดหมดนะฮะ
ผม 8 ผม 7 จบเขาบอกมาแต่จริงไหมไม่รู้นะครับ
เอาละครับ
พี่ๆครับพร้อมเปิด 6 8 1 และ 7 เอาละ 1 ครับคุณแลกเลยไหมพีพีไม่แลกนะครับรอก่อน 6 ครับดึงใครครับดึง 8 ลงเพราะฉะนั้น 7 6 8 นะครับ คุณปื้มหยิบไปพี่ออฟครับพี่ออฟพี่เตครับ และพีพีครับต้องยัด 2 ครับให้ใครครับ 2 นี่ถือว่าสูงเหมือนกันนะฮะในการแลก ใครแลกคุณปลื้มนะ
เอาอะไรก็ได้อย่าเอาคอมโบ
เอาอะไรไปก็ได้อย่าเอาคอมโบหนูไปก็พอเขาบอกมายังไงสิ ไม่ได้ไม่ได้เขาต้องสุ่มเองนะฮะ
เอาละครับตอนนี้เกมเข้าสู่ยกสุดท้ายแล้วนะครับ
0 5 5
และ
0
โอ้โห จะชนะจะแพ้ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้วพีพี พร้อมนะครับนี่คือการเปิดครั้งสุดท้ายของทั้ง4ท่านพร้อมเปิดครับ
ออกมาเป็น
เรามี2 5 7 1ครับไม่ชนเลย1ครับแลกเลยไหม แลกทีหลังนะครับหยิบตรงนี้แลกนะ1เสร็จปุ๊บ2ไม่มี5ไม่มีประโยชน์นะครับ7หยิบก่อนครับ
หยิบ5ครับ
หยิบ5ไป7และ5ครับ7และ5ครับถูกครับ 2ครับ
5 ครับ หยิบ0แล้วก็สุดท้ายครับ
คุณปลื้ม ต้องแลก
ปลื้มจะแลก0นี้กับใคร
แลกกับพี่ออฟครับ
เอาละครับ
เอา0มา ดึง1ใบไป ระหว่างที่แลกไปมือคุณปลื้มนี่สั่นเป็นลูกนกเลยนะฮะเปิดออกมาเลยครับ
โอเคเปิดคะแนนครับ
เริ่มจาก PP ก่อนดูจากโบนัสไม่ได้นะฮะแต่แต้มสูงมาก4
ครับผม
3 3 กลายเป็น10นะครับ10บวก5 15คะแนน
15คะแนนนะครับสำหรับ PP
ของพี่เตได้2คู่นะฮะ2คู่คิด3คะแนน5 3 15 15 20 23 24คะแนนครับพี่ออฟนะครับ
คุณออฟนะครับ
ไม่ได้นะครับ นอกจากไม่ได้แล้วมีลบมา2ใบด้วยนะฮะ
โอ้โห
โบนัสไม่ได้5กับ3เป็น8 8ลบ2 6คะแน
6 คะแนน
น สุดท้ายคุณปลื้มนะครับ ในที่สุดเธอได้โบนัสแล้ว ได้เสียทีนึกว่าจะจบไปแบบไม่มีแล้วนะฮะ
เป็นโบนัสสีไม่ซ้ำด้วย
สีไม่ซ้ำได้2คะแนนทดไว้ก่อน
ครับผม
4กับ4เป็น8 8บวก2เป็น10 5บวก5เป็น10เป็น20บวก2 22ครับ
โห22คะแนน
บูบี้นะผมบอกเลย แต่ใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นแชมป์บ้านปู bSports Thailand คนแรกของประเทศไทยเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4ท่านด้วยในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ4คนสุดท้ายที่ได้ทำการแข่งขันครับขอเรียนเชิญ4คนสุดท้ายมา ตัวแทนจาก4สำนักนะครับผมจะประกาศจากรองชนะเลิศอันดับที่3ก่อนนะครับ และรองชนะเลิศอันดับที่3นะครับ ทำคะแนนไปได้42คะแนนนะฮะสำนักที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่ สำนักบอร์ดเกมไนท์ครับ ซึ่งจริงๆต้องเป็นคุณออฟนะฮะแต่ว่า เกิดติดภารกิจกระทันหันนะครับเลยต้องส่งคุณอิตาลโตงมารับรางวัลแทนนะครับผม รางวัลที่ได้นะครับจะเป็นเงินสด 2,500 บาทนะครับผมและรับ playmat ของเกม Super Power 8 ครับไปเล่นกับกล่องเกม Super Power 8 นะฮะที่ได้รับไปจากตอนที่ชนะเป็นตัวแทนร้านมานั่นเองครับผมลำดับต่อไปครับ คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2ทำผลงานไปได้น่าประทับใจครับทำไปได้ถึง 45 คะแนน และรองชนะเลิศอันดับ 2 คือตัวแทนจากสำนัก สำนัก The Stronghold สยามครับน้องพีพี 45 คะแนนนะครับ แต่ถือว่าจบได้สูงอยู่สำหรับคะแนนตรงนี้นะครับผมซึ่งสำหรับรองชนะเลิศอันดับ3ขออภัยรองชนะเลิศอันดับ2นะครับจะได้รับเงินสด 2,500 บาทครับรับ playmat ของเกม Super Power 8 ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่วัดด้วยครับเดี๋ยวพี่วัดพักผ่อนด้านล่างก่อนนะฮะ ลำดับต่อไปตอนนี้เราเหลือ2คนแล้วนะฮะ1คนในนี้จะเป็นผู้ชนะและเป็นแชมป์ bSports คนแรกของประเทศไทยครับชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับคือชื่อสำนักของผู้ที่ชนะและเป็นแชมป์ bSports คนแรกของประเทศไทยนะครับ และสำหรับงานบ้านปู bSports Thailand 2018 ในครั้งนี้กับการแข่งขัน Super Power 8 ผู้ชนะเลิศ คือตัวแทนที่ทำคะแนนได้ถึง 63 คะแนน เขาผู้นั้นคือตัวแทนจากสำนัก อะไร ผู้ชนะครับอันดับที่ 1 ได้แก่ตัวแทนจากสำนักโมเดิร์นอาเกม คุณเตนั่นเองครับ และนี่คือถ้วยรางวัลเกียรติยศของเขานะฮะ กับ บ้านปู bSports Thailand 2018 การแข่งขันบอร์ดเกมระดับประเทศครั้งแรกของเมืองไทย นี่คือผู้ชนะคนแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน bSports ในประเทศนี้ฮะ ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่เป๊ปนะฮะหรือว่าคุณอุดมลักษณ์โอลานครับผู้อำนวยการสายอาวุโสองค์กรสัมพันธ์บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยครับเรียนเชิญครับเสียงปรบมือต้อนรับพี่เป๊ปครับ ผู้ชนะนะครับจะได้รับ playmat ของเกม Super Power 8 ไปนะฮะ และที่สำคัญครับผู้ชนะนะฮะจะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 10,000 บาทเสียงหายแล้ว ขออภัยทุกท่านครับ 10,000 บาทครับ ส่วนตัวแทนจากสำนักของบอร์ดเกมอะคาเดมี่นะฮะคุณปลื้มถือว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะฮะจบอยู่ที่คะแนน 47 คะแนนนะครับผมสำหรับคุณปลื้มนะฮะจากสำนักบอร์ดเกมอะคาเดมี่ขอบคุณครับคุณเตครับนี่คือแชมป์ bSports คนแรก และสุดท้ายครับตัวแทนจากสำนักบอร์ดเกมอะคาเดมี่นะฮะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณปลื้มนั่นเองนะครับผมจะได้รับนะฮะรางวัลเงินสด 5,000 บาทครับและ playmat จากเกม Super Power 8 เช่นเดียวกันนะครับ